สวัสดีครับ วันนี้เรามาวิเคราะห์บอลก่อนเตะกับทีมอัลสตาร์กันนะครับนะ5วันติดเลยนะครับนะหน้าเพจของเราครับส่วนกลุ่มของเรายังคงต่อเนื่องกันทุกวันนะครับนะเข้มข้นมากกว่าเดิมด้วยครับนะ run กัน 24 ชั่วโมงไปเลยครับสมาชิกท่านใดสนใจเข้าร่วมกลุ่มแนวทางฟุตบอลนะครับนะคลิกลิงก์หน้าช่องโปรไฟล์ได้เลยครับมาวันนี้ครับขอยกตัวชอบมา 1 ตัวนะครับนะกับรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับพบกับทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลครับเวลาเที่ยงคืนวันนี้ครับนะไปดูกำแพงที่ตั้งมาครับตอนนี้ให้นิวคาสเซิลต่ออยู่ที่เสมอไหนเสมอกันนะครับนะน้ำอาจจะมีไหลบ้างเล็กน้อยไปตามเกมนะครับนะไปดูฟอร์มทั้งสองทีมกันนะครับนะไปที่เจ้าบ้านกันก่อนเลยนิวคาสเซิลเนี่ยอันดับที่4ครับลงเล่นมาแล้ว 22 เกมครับนะชนะไป 10 เสมอ 11 นะครับนะแพ้ 1 ครับลูกได้เสียเนี่ยบวกมา 35 ลูกครับเสียไป 13 ลูกนิวคาสเซิลครับต้องต่อครับพอรั้งหัวตารางครับแล้วได้เล่นในรังเหย้าด้วยเกมนี้รักษาอันดับ 4 ไว้ครับแต่ผลงานหนักไปทางเสมอครับแต่ก็แพ้ยากครับฟอร์มเกมเหย้าในลีกแข่ง 11 นัดชนะ 6 เสมอ 5 ครับไม่แพ้เลยครับได้ไป 19 ลูกเสียไป 6 ประตูนะครับนะไปดูทางทีมเยือนกันบ้างครับหงแดงลิเวอร์พูลครับเหลือลุ้นแค่ถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกครับเพียงใบเดียวครับแล้วโอกาสติดโซนแชมเปี้ยนลีกเนี่ยน่าจะลำบากแล้วครับผมกำลังเริ่มลงตัวครับแต่ก็มาช้าเกินไปกับ 2 เกมหลังครับแพ้รวดทั้งรายการ FA คัพและพรีเมียร์ลีกครับมองเห็นเกมเยือนเนี่ยยังเป็นปัญหาอยู่ครับเกมเยือนเนี่ยชนะแค่เกมเดียวครับที่เป็นรายการ FA คัพจาก 5 เกมทั้งหมดครับนะตัวผู้เล่นนิวคาสเซิลในวันนี้นะครับนะจะกลับมาใช้รูปแบบบรูโน่กิมาไลครับกองกลางตัวที่พ้นโทษแบนมาแล้ว อีกทั้งไม่มีรายงานตัวเจ็บเข้ามาเพิ่มครับแนวรับคงยังคงใช้อเล็กซานเดอร์อิซักครับนะลงประสานงานกับมิเกลอามิรอนครับและอลองแซงแมงซิแมงครับนะส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยความพร้อมของทีมวันนี้จะทยอยได้ตัวหลักหายเจ็บกลับมาหลายรายแล้วนะครับนะแต่ยังใช้นักเตะเซตเดิมจากวันชนะเอเวอร์ตันอยู่นะครับนะออกสตาร์ทร่วมกันก่อนครับทางด้านกำลังสำคัญที่ลงสนามนี่คงหนีไม่พ้นโมฮัมเหม็ดซาร่าครับดาวินนูเยสครับกับโคดี้กักโปนะครับนะสามประสานแดนหน้าโดยมีสเตฟานไบเนสครับดาวลงพุ่งยืนกลางต่อไปนะครับนะคู่นี้ผมมองว่าเจ้าบ้านนิวคาสเซิลเนี่ยที่ฟอร์มเวลานี้ดูดีกว่าครับเกมในลีกส่วนใหญ่เนี่ยเสมอเสมอเป็นส่วนมากครับแพ้ยากได้อีกครับนะส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าดูจากฟอร์มนอกรังแล้วต้องบอกว่าอาการหนักเหมือนกันนะครับเมื่อแพ้4เกมครับใน 5 นัดที่ผ่านมาครับโดนไป 11 ตุงครับเพราะฉะนั้นด้วยทรงแบบนี้ครับยังไว้ใจอะไรไม่ได้ครับยิ่งไปเจอบอลเหนียวอย่างนิวคาสเซิลนะครับนะขนาดเชลซียังไม่รอดอ่ะรวมถึงแมนซิตี้ครับทำได้แค่เสมอครับดังนั้นหงแดงครับที่มีจุดอ่อนหลังบ้านเนี่ยรวมถึงเกมรุกยังเอาแน่นอนไม่ได้เล่นเพดานกำแพงกั้นเสมออยู่เงี้ยผมอยู่เจ้าบ้านดีกว่าปลอดภัยไว้กว่าครับนะผมเลือกเชียร์ไปทางสาริกาดงนิวคาสเซิลดีกว่าครับมีโอกาสทำเงินให้กับนักลงทุนได้มากนะครับนะขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับคู่นี้ครับก่อนจะไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับนะสมาชิกตัวไหนสนใจเข้าร่วมกลุ่มแนวทางฟุตบอลนะครับหรือว่าแนวทาง VIP นะครับนะไปที่ลิงก์หน้าช่องโปรไฟล์ได้เลยครับไปวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ